ท่านเปาครับหน่วยข่าวกองรายงานมาว่านายกเศรษฐาใส่ผ้าขาวม้าผูกคอครับอ๋อยังก็จะมาคิดสั้นเนาะก็ยังเห็นกันอยู่ลัดลัดบ่น่าคิดสั้นแบบนั้นเลยบ่ดิ ท่านเปาครับเพิ่นบ่ได้ผูกคอตายครับเพิ่นผูกคอเป็นแฟชั่นผู้ใดครับท่านเปาโอ้ยภาคกีตับก็ว่าให้มันสัดๆได้ไหมผูกคอวะนี่แม่เขาเอิ้นว่าพันคอสนดอกกย่านท่านเปาเข้าใจผิดครับย่านท่านเปาเข้าใจว่านายกใส่ชุดลูกเสือแต่มีผ้าพันคอโอ้ยข่อยก็บ่ได้ปึกปานนั้นดอกชุดลูกเสือมันก็ต้องมีไม่พ้องก็ไม่งามเจ้าแฮงว่าจังสิข่อยแฮงเข้าใจผิด
ท่านเปา นายกเพิ่นอาจสิอยากส่งเสริมเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์
อันนี้ก็ต้องซื่นชมบ่แม่นว่าด่าอย่างเดียวเด้อเพจเฮาน่ะอันใดเฮ็ดดีเฮาก็ชมก็ย่อง
ท่านเปาได้ข่าวว่าผ้าขาวม้านี่เป็นผ้าขาวม้าอุดรบ้านเฮาเด้ครับท่านเปา พี่น้องอุดรเป็นที่ดีใจแฮงเด้ครับ
บ่ว่าผ้าขาวม้าอุดรผ้าขาวม้ากาฬสินธุ์สินมือสินสินมีสะดอกหาตำใส่มันนี่
ครับท่านเปาต้องส่งเสริมครับพวกผ้าขาวม้ากับสินมืออาสินมีครับท่านเปา พี่น้องที่ผลิตก็สิได้มีรายได้มีอาชีพเลี้ยงตัวเองครับท่านเปาในอนาคต
แม่นอันนี้ต้องส่งเสริมและโครงการที่คอยให้ส่งเสริมเกี่ยวกับสินค้าพื้นบ้านเฮา จันเจ้าเสนอว่าสีเฮ็ดศาสตร์จากฟางเขาครับท่านเปา โอ้ยแล้วผู้ใดพาเฮ็ดศาสตร์จากฟางเขาวะนี่แม่นางล่องเหงือออกบ่ทันโดนมันสิบ่คันดากยาบๆคันว่าซั่นเฮาเฮ็ดธุรกิจที่บ่ทันมีคนเฮ็ดบ่ครับท่านเปาเลี้ยงแมงบงขายบ่ครับท่านเปาแล้วแม่นสิไปหามาแต่ไสละพันแมงบงหมูหมากาไก่สัตว์เศรษฐกิจคือบ่พากันเลี้ยงโอ้ยท่านเปาบ่รู้จักหลักธุรกิจการเฮ็ดธุรกิจต้องแตกต่างไข่ฟงจะเลี้ยงแมงบ้งกะเลียนขายเศร้าๆหาเฮ็ดทั่วทีบข่อยคิดว่าเนี่ยเฮาต้องขัวในอีขามขายไปอัดใส่กระป๋อง
แม่นความท่านเปาเลยครับในอีขามนี่เหลือหลายบ่มีประโยชน์เด้ครับ
ฝรั่งเขาส่งอัลมอนด์ส่งบักทั่วมาเฮาก็ส่งในอีขามออกไปแข่งกับมัน
ท่านเปา มันต้องมีชื่อแบรนด์และอีกอย่างในอีขามนี่มันแข็งเด้ครับ ท่านเปาต้องแก้ปัญหาเรื่องในอีขามมันแข็งซะก่อน
โอ้ยท่านกงสุลเทคโนโลยีมันไปไกลล่ะแซ่น้ำเกลืออัดกระป๋องคือยังทุนหน้าก็ได้ตัวท่านเปาสินค้ามันต้องมีชื่อแบรนด์กับสโลแกนนะครับท่านเปาคิดแล้วบ่ครับบาทชื่อแบรนด์ก็ในคุณขามมันยังสุภาพในอีขามบ่สุภาพวะ
สโลแกนเด้อครับ ถ้าเป็นของกระทิงแดงก็ลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงครับ
เขาก็ต้องเอาจุดเด่นของสินค้าเขามาแล้วเนาะเขียวชาตินี้แดกชาติหน้า
สุดยอดเลยครับท่านเปา สโลแกนนี่เฮ็ดอยากให้คนลองขึ้นมากินมาอีขามของเฮาเด้ครับท่านเปาเหมือนท้าทาย
บ่แน่นอนบ่ได้เป็นหัวหน้าศาลไข่ฟงเด้อแล้วจังหวัดอื่นอีหยังเป็นสินค้าพื้นถิ่นของเขาอะ
อันนั้นเดี๋ยวเฮาต้องสอบถามพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าของดีบ้านเฮาหนองคายนี่แม่นหยังล่ะครับท่านเปา สินค้าโอท็อปบ้านเฮานะแนวคนรู้จักหลายๆ
ของดีของหนองคายบ่อึดดอกแต่ว่าของดีที่สุดข่อยนี่ล่ะ